และตอนนี้ความสามารถของอัศวินหรือว่า Richard Sterling ก็ได้ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในคลิปนี้เราจะมาอธิบายความสามารถของเขาให้ทุกคนได้ฟังกัน ว่าผู้รอดชีวิตคนใหม่ทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้น ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของช่องเราก่อนครับ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการกันอีกหนึ่งรอบครับ เมื่อวานทีมงานได้มีการปล่อยวิดีโอความสามารถผู้รอดชีวิตคนใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกันหน่อยฮะว่าเจ้าอัศวินนี้จะทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูกันที่เสื้อผ้าหน้าผม skin เริ่มต้นกันก่อนฮะ ก็จะมาใน feel ของนักรบเลย มีชุดเกราะ มีผ้าคลุม มีหมวกอัศวิน ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครนี้โคตรหล่อแล้วก็โคตรเท่มากๆเลย เดี๋ยวคงต้องรอดู skin ทองกันอีกหนึ่งครั้งครับว่าทีมงานจะเพิ่มความหล่อให้กับตัวนี้ได้มากแค่ไหนฮะคราวนี้เรามาดูกันที่ความสามารถของอัศวินกันเลยดีกว่าฮะ โดยผมจะขออนุญาตหยุดคลิปเป็นช่วงๆนะ เพราะจะได้อธิบายในเรื่องของ skill นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ความสามารถไอเทมประจำตัวของ Richard หรือว่าอัศวินกันก่อนครับ โดยไอเทมของเขานั้นจะเป็นหมวกนักรบหรือว่าหมวกอัศวิน ผมขออธิบายเรื่องไอเทมก่อนฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่อธิบายเนี่ยหลายคนจะงงแน่นอนแบบ 100%ครับ การใช้งานไอเทมของเขานั้นจะต้องอยู่ใกล้ฮันเตอร์ในระยะ 13 เมตร โดยเมื่อเรากดใช้งานไอเทมขึ้นมาแล้ว มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่าฮันเตอร์จะทำอะไรต่อจากนี้ ซึ่งเราสามารถกดได้ 2 ครั้งภายในระยะเวลา 8 วินาที การกดครั้งแรกนั้นจะมีตัวเลือกหรือว่า choice เราเลือกทั้งหมด 2 choice ด้วยกัน choice แรกก็คือคาดการณ์ว่าฮันเตอร์จะทำการโจมตีด้วยมือปกติ choice ที่ 2 คาดการณ์ว่าฮันเตอร์จะใช้ skill ประจำตัวของฮันเตอร์ตัวนั้นๆ โดยตามคลิปวิดีโอนี้ Richard คาดเดาว่าฮันเตอร์จะทำการโจมตีแบบปกติไม่ได้ใช้ skill ส่วนตัว มันก็จะมีสัญลักษณ์รูปดาบและชาร์จเกิดขึ้นมาตรงกลางล่าง ซึ่งมันจะมีผลการใช้งานอยู่ที่ 8 วินาทีครับ ถ้าชาร์จด้านล่างหมดความสามารถ skill ของไอเทมนี้ก็จะหายไปโดยทันที ส่วนในมุมมองของฮันเตอร์นั้นก็จะมีไอคอนขึ้นมาเหมือนกันครับ แต่จะเป็นรูป question mark หรือว่าอะไรเอ่ยทำให้ฮันเตอร์เนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอัศวินใช้ skill อะไร ย้อนไปดูในคลิปตัวอย่างกันหน่อยครับ อัศวินคาดเดาว่าฮันเตอร์จะทำการโจมตี และฮันเตอร์ก็ทำการโจมตีจริงๆ มันจะมีติ๊กถูกที่ชาร์จด้านล่างครับ และการที่อัศวินคาดการณ์ได้ถูกต้องแบบนี้จะทำให้ตัวของเขาได้รับ buff เคลื่อนที่เร็วขึ้น 40%เป็นระยะเวลา 1.5 วินาทีฮะ นอกจากนั้นฮันเตอร์ที่ถูกคาดการณ์การกระทำได้ถูกต้องจะมีอาการชะงักและยืนมองอาวุธของตัวเอง ถือว่าเป็นการขัดจังหวะนักล่าเป็นอย่างมากเลยฮะ และอย่างที่ผมบอกไปว่าอัศวินสามารถกดไอเทมได้ 2 ครั้งแบบต่อเนื่อง ครั้งแรกเนี่ยเขาเลือกว่าฮันเตอร์จะทำการโจมตีเขาแล้วก็เดาถูกด้วยได้รับ buff ไปที่เรียบร้อยแล้ว พอถึงการคาดเดาครั้งที่ 2 มันจะมีตัวเลือกหรือว่า choice ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน นั่นคือเลือกว่า Hunter ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำการโจมตีและไม่ใช้ skill ในส่วนนี้เราจะดูการเลือกแบบที่ 2 กันก่อนครับ นั่นก็คือการคาดเดาว่า Hunter จะใช้ทักษะหรือว่า skill เมื่อเราเลือกการคาดเดาเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีชาร์จอยู่ด้านล่างเหมือนครั้งแรกเลย โดยจะมีระยะเวลา 8 วินาทีเช่นเดียวกัน ซึ่งผลจากการคาดเดาถูกต้องว่า Hunter จะใช้ skill นั้น มันจะทำการใบ้ skill Hunter ไม่ว่า Hunter จะใช้ทักษะหรือ skill อะไรจะถูกยกเลิกทั้งหมด รวมถึงจะเป็นการใบ้ skill ไม่ให้ Hunter ใช้งานได้เป็นระยะเวลา 6 วินาทีฮะ ต่อมาเรามาดูผลการคาดเดาว่า Hunter จะไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำการโจมตี ไม่มีการใช้ skill มันจะเป็นการสร้างโล่ป้องกันขึ้นมาเป็นระยะเวลา 4 วินาที และถ้าถูกโจมตีในขณะที่มีเกราะ damage ที่ได้รับก็จะถูกลดลงไปครึ่งหนึ่ง จากการโจมตีปกติทางด้านของ Hunter จะสร้าง damage 50 หน่วย ก็จะถูกลดลงมาเหลือเพียงแค่ 25 หน่วยเท่านั้น หรือในกรณีที่เราไปเจอกับ Hunter ที่มีตาแดง เวลาถูกโจมตีเราก็จะได้รับ damage เพียงแค่ 50 หน่วยจาก 100 หน่วยครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังกันชัดๆ อีกหนึ่งรอบนะ อย่างแรกถ้าเกิดเราคาดเดาว่า Hunter จะทำการโจมตีและเราเดาถูก เราจะได้รับ buff วิ่งเร็ว 40%เป็นระยะเวลา 1.5 วินาที พร้อมกับทำให้ Hunter มีอาการชะงักและดูอาวุธของตัวเองชั่วขณะหนึ่ง อย่างที่ 2 ถ้าเกิดเราคาดการณ์ว่า Hunter จะใช้ skill และเราเดาถูก Hunter จะถูกใบ้ skill ทั้งหมดเป็นระยะเวลา 6 วินาที อย่างที่ 3 ถ้าเกิดเราคาดเดาว่า Hunter ไม่ทำอะไรเลย เราจะได้รับ buff โล่ป้องกันเป็นระยะเวลา 4 วินาที หากโดนโจมตีก็จะได้รับ damage เพียงแค่ 50%เท่านั้นครับ คราวนี้เรามาดูการคาดเดาเหตุการณ์ของอัศวินแบบไม่ถูกต้องกันบ้างครับ มันจะมีบอกที่ชาร์ตด้านล่างว่าการคาดเดานั้นผิดเป็นรูปกากบาทสีแดงอยู่ ส่วนในฝากฝั่งของ Hunter วงกลมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน ซึ่งมันจะไม่ได้ส่งผลใด ๆ เลยกับทั้งตัวอัศวิน และก็ตัวของ Hunter ที่กำลังไล่ล่าอยู่ฮะพูดง่ายๆก็คือถ้าอัศวินหรือ Richard คาดเดาการกระทำของ Hunter ถูกก็จะได้รับ buff ตามที่ผมได้บอกไป แต่ถ้าเกิดทายไม่ถูกมันก็จะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลยนั่นเองฮะ ต่อมาเรามาดูที่ passive ส่วนตัวของอัศวินหรือว่า Richard กันบ้างครับ อย่างแรกก็คือ เมื่อเขาอยู่ใกล้คนที่นั่งเก้าอี้จรวด buff ต่างๆ ที่ได้จากการคาดเดาทั้งหมดจะไม่ส่งผลทั้งสิ้นเลย ไม่มี buff วิ่งเร็ว ไม่มี buff โล่ป้องกัน และไม่สามารถใบ้ skill Hunter ได้ครับแต่ผู้รอดชีวิตคนนี้สามารถช่วยเพื่อนจากเก้าอี้จรวดด้วยการปักดาบลงพื้นได้ฮะ เงื่อนไขก็คือหาก Richard หรือว่าอัศวินอยู่ใกล้คนที่นั่งเก้าอี้จรวดในระยะ 8 เมตร เขาสามารถกด skill พิเศษได้ตัวละครอัศวินจะทำการปักดาบลงพื้นและเกิดรอยแยกเกิดขึ้นมา จากนั้นธรณีจะแยกอย่างที่ผมบอกไป และเพื่อนร่วมทีมจะหลุดจากเก้าอี้จรวดครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมหลุดจากเก้าอี้จรวดแล้วทั้งตัวของอัศวินและเพื่อนร่วมทีมที่นั่งเก้าอี้จรวดเมื่อสักครู่นี้จะได้โล่ป้องกัน damage 50%เป็นระยะเวลาอีก 8 วินาที ตามคำอธิบายนั้นเขาบอกว่าความสามารถนี้สามารถใช้ในการช่วยเหลือครั้งแรกได้เท่านั้น ข้อเสียอย่างเดียวที่เขาบอกเอาไว้ก็คือตัวละคร Richard หรือว่าเจ้าอัศวินตัวนี้เนี่ยถอดรหัสช้า 15% ครับ และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของผู้รอดชีวิตคนใหม่อัศวิน Richard Sterling เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปความสามารถแบบไม่มีเสียงผมกั้นกลางทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ต้นจนจบ สุดท้ายก่อนที่เราจะจากลากันไป ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับอัศวิน Richard Sterling ครับ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.